เพื่อนๆคะที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ มันคือผลแอปเปิลสตาร์ค่ะเพื่อนๆ หรือบางคนอาจจะเรียกมันว่าหมากน้ำนม เป็นผลไม้ที่หาทานได้ยากในปัจจุบันนะคะ เพราะว่าการปลูกลดน้อยถอยลง หมากน้ำนมจะมีสองสีค่ะเพื่อน สีแรกก็คือสีในคลิปนี้เขาเรียกว่าหมากน้ำนมสีม่วงแอปเปิลสตาร์ม่วง ส่วนอีกตัวจะเป็นแอปเปิลสตาร์เขียวก็จะเป็นเปลือกเขียว แต่ว่าที่อ้อจะมีแต่สีม่วงอย่างเดียว เวลา ผลขนาดผลหนึ่งของแอปเปิลสตาร์ ลูกใหญ่อยู่พอสมควรประมาณผลของกระท้อนปุยฝ้ายเล็กกว่าหน่อยนึง ราวๆโตกว่าส้มหน่อยนึง อธิบายไม่ถูกดูเอาตามคลิปนี้ละกัน สมมุติว่าถ้าเราปอกเปลือกแอปเปิลสตาร์อ้อใช้มีดผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งออกมาแล้วได้ตามนี้ค่ะเพื่อนนี่อ้อใช้มีดผ่าครึ่งออกมาเลย เนื้อคล้ายๆกับมังคุด เวลาที่เรารับประทานเราก็ใช้ช้อนค่ะเพื่อน ตักตัวนี้ทานได้เลย มีประโยชน์เยอะนะคะเพื่อนๆมีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็แอปเปิลสตาร์เนี่ยถ้าในเรื่องของเปลือกต้นของแอปเปิลสตาร์เราสามารถนำเปลือกของต้นแอปเปิลสตาร์มาต้มดื่มเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงกำลังบำรุงร่างกาย นี่เปลือกอีกด้านหนึ่งของแอปเปิลสตาร์นะคะ ส่วนใหญ่แล้วอ้อก็จะตักทานสด เอาไปวางขายตลาดนัด แล้วก็จะมีแม่ค้ามารับซื้อไปทำน้ำปั่นแอปเปิลสตาร์เพื่อสุขภาพ เพราะมันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง รสชาติก็จะเป็นออกสไตล์หวานๆนุ่มๆนุ่มในลิ้นนุ่มในปาก ออกมันๆคล้ายๆกับเรากินน้อยหนาอะไรเชือกนั้นนะคะ ใครสนใจอยากจะได้ต้นแอปเปิลสตาร์ไปปลูกได้อยากได้เมล็ดพันธุ์แอปเปิลสตาร์สีม่วงเท่านั้นนะอ้อไม่ได้มีสีเขียว ที่เบอร์โทรอ้อนะคะ ส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ 0876069955 ID Line AUNGSARA09 อังสรา 09 กับพันแอปเปิลสตาร์หมากน้ำนมสีม่วง เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามอ้อค่ะ สวัสดีค่ะ